ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ The Choice Thailand เลือกได้ให้เดทค่ะ
เลือกได้ให้เดทค่ะ บอกเลยว่าพี่แท็กดูคลึกครื้นมากๆพี่แท็กดูคลึกครื้นมากๆ
อะไรนะ ก็เขาต้องคลึกครื้นสิทีมเขาได้ไปสองคนแล้วอะ
โอ้โห
อะไรให้เดทเหรอ
อะไรเนี่ย
อย่ามาอำท่าดิฉันฉันคิดนาน choreograph ท่าตัวเองนานมากเลยนะ
โคโลกราฟโคโลกราฟเลย
อย่าอำท่าดิฉัน
ไปไปดูคนที่สี่กันดีกว่านะคะ เริ่มค่ะ คนที่สี่ของเรานะคะเป็นนางงามสาวสวยนะคะ จากหลากหลายเวทีระดับประเทศเลยนะคะ คุณแปมค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแปมนะคะเอ่อไม่ต้องตกใจนะคะว่าทำไมวันนี้แปมถึงเสียงแหบเพราะว่าแปมไม่สบายนั่นเองค่ะกำลังมองหาหมอฉีดยาอยู่พอดีเลย ก็เข้าเรื่องกันเลยนะคะ แปมค่ะเป็นสาวโคราชนะคะตำแหน่งมีตำแหน่งการันตีด้วยนะคะ คือนางสาวนครราชสีมาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสามนั่นเองค่ะคำขวัญของชาวโคราชนะคะ
มาด้ว ย
ก็คือเมืองหญิงกล้า ผ้าไหมดีหมี่โคราช ปราสาทหินดินด่านเกวียนค่ะสำหรับพี่ๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะไปเที่ยวจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยแปมเนี่ยรู้ลึกรู้จริงซอกลึกหลืบในแปมรู้หมดค่ะ เพราะก็เป็นคนในพื้นที่นั่นเอง เดี๋ยวยังไงเนี่ยแปมเนี่ยจะพาไปชิมหมี่โคราชนะคะ
ห้าวินาทีสุดท้ายค่ะ
อร่อยแซ่บเวอร์เลยค่ะ ยังไงช่วยหันมาทีนะคะ
หมดเวลา
หมดเวลา
โอ้โห ก็อย่างที่เขาบอกอะเนาะเชิญคุณแปมด้านหน้าค่ะ
เออ ด้านหน้าเลยค่ะ
เขาบอกเขาจะให้คุณอองตวนกับคุณโน้ตได้สมาชิกในทีมบ้างค่ะ
นี่เราหันมาเลยสองคนนะคะ
อันนี้คือไม่อยากคุณแท้กับคุณลีโอนี่คือไม่หันเพราะว่าอยากจะให้เพื่อนได้สาวๆอยู่ในทีมหรือว่า
สงสารนะสงสารพี่
สงสารพี่
สงสารพี
สงสาร
่
เออเออผมขอโทษนะครับ อย่าว่าละลาบละล้วงเลยนะ เป็นนักมวยเก่าป่ะครับ
ก็ตอนแรกแปมเป็นนางงาม แต่ตอนนี้ผันตัวมาเป็นนักเพาะกายด้วยค่ะ
อ๋อ
เฮ้ย อันนี้คือเรื่องจริงใช่ไหมคน
กับทีม
train เพิ่มเติมไหมคะเกี่ยวกับเรื่องของร่างกาย
ได้เลยค่ะ
คุณอองตวนคะคุยกับใครคะน่าคุยกับดิฉันก่อนค่ะ คุณอองตวนเชิญค่ะ เขาอยากหาคน train body เพิ่ม
ครับก็โยกมาตอนแรกเพราะว่านางงามคำว่านางงามมันเป็นอะไรที่ดูสง่าก็เลยรู้สึกว่าเออน่าจะเป็นอะไรที่สวยดูดีก็เลยหันมาก่อน
อ่
เออ
นะฮะ
า
ครับ
นางงามเป็นเพราะว่านางงาม
นางงามเพราะว่านางงามใช่
แน่ใจว่าต้องสวยดูดีแน่นอนแล้วหันมาเป็นไงบ้าง
ครับก็สวยครับ
สวยค่ะ
สวย
มีบอก
ครับผม
นี่ไง พี่โน้ตคะเป็นยังไงคะหันมาแล้วหนูเห็นพี่ทำหน้าปลื้มปิ่มมากๆเลยนะคะ
ครับผม เอ่อถ้าหาคนดูแลผมว่าผมเจอแล้ว
อ่า
แล้วดูดูหน่วยก้านนะครับผม
หน่วยก้านนี้ต่อยต่อยกับอองตวนสบายเลยนะ
แล้วรู้เลยที่โคราชอากาศหนาวเสียงแห้ง
เออปากช่องอ่ะ
หน้าประตูแถวนั้นโอเคอยู่
เอาล่ะคุณแปมคะสองทีมค่ะระหว่างทีมโน้ตกับทีมอองตวนคุณจะอยู่ทีมใครดีคะ
เออ
นักมวยกับคาสโนวาค่ะ
พี่อองตวนแล้วกันค่ะ
ทีมอองตวนเชิญค่ะคุณแปมเชิญค่ะ
เชิญค่ะ
เออฝรั่งเศสเขาไม่ถือหรอก
โอ้ยผู้ชายน่ากลัวอ่ะปรบมือหน่อย
เย้อ่ะตอนนี้คุณอองตวนนะคะมีแล้วหนึ่งคนอยู่ในทีม
มีสมาชิกเรียกได้ว่าเปิดตัวอย่างสวยงามเนาะเพราะเป็นนางงามด้วย
สวยงาม
ครับ
ยังมีผู้หญิงสำหรับพี่โน้ตอยู่ใช่ไหม
มีมีหลายคนด้วย
ไปเริ่มกันเลยไหมพี่ชาเริ่มค่ะพี่ชาพูดมาซิว่าผู้หญิงของพี่โน้ตเข้ามาถึงหรือยัง
ครับผม
เราดูแล้วเขาเป็นคนที่น่าจะชอบแบบขาแดนซ์มากกว่า
พี่โน้ตเหรอ
ใช่คนต่อไปเราเลยจัดแบบขาแดนซ์มาให้เลย
จัดให้พี่โน้ตเลยนะ
จัดให้พี่น้อยคนนี้สาวอีสานขาแดนซ์คุณโซดาว้าวเต้นแรงมากหมดเวลามานี่ค่ะมานี่ค่ะ
เฮ้ย
น้องโซดา
โอเคไหม
โอเคนะคะน้องโซดา
ยัดดง
น้องโซดาไปไหนคะ
เฮ้ยคุณโซดา
แป๊บนึงค่ะ มองไม่เห็น
ถึงว่าถึงว่าเมื่อกี้เขาไม่พูด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณภรัณยู
เสกอะไรฮะ
ทำไมอ่ะมันอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ
เสกอะไรครับผม
อะไรนะครับ
มันอะไรขนาดนั้นเลย
เอาตรงๆนะ
เอาตรงๆ
โชคดีของ
อาจจะเป็นโชคร้ายของพี่แท็กก็ได้นะไม่เลือกหนูนะเพราะหนูแซ่บ
เออ
เห็นไหมแต่ว่าโอ้โหโอ้โห
นางแซ่บนางเต้นเก่งด้วยแล้วนางเป็นมวยด้วย
ใช่
ไหนขอดูท่ามวยคุณหน่อยดิท่ามวยเออจุเจอเออเออ
เขาผมไม่ได้หรอกอย่างเงี้ย ไม่เหมาะ
อะไรนะ
ไม่เหมาะกับผมดูจากท่าแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเป็นครั้งแรกที่เราได้ยินเสียงอองตวนพูดเสียงดังมาก
ไม่เหมาะเลย
ตั้งใจมาก
ไม่เหมาะไม่เหมาะทำไมไม่เหมาะอองตวน
เออ
ดูจากท่าทางแล้วผมไม่เหมาะ หรือถ้าเกิดว่าอยากเป็นกระสอบทรายให้ผม
เออ
เลือกผมก็ได้ไม่ว่ากัน
ไม่กลัว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
เอางี้ดีกว่าพี่ชายอาจจะดูหัวรุนแรง
เออ
น้องชายเนี่ย soft ๆเบาๆพูดไม่รู้เรื่องด้วยเราอาจจะไม่ได้
อาริโอ คุณคิดว่าคุณมีดีไงเขาถึงควรจะเลือกคุณคะ
ไม่มีอ่ะ
คุณไม่ไม่พยายามดึงดูดเขาหน่อยเหรอ
ลีโอไม่อยากได้คนสวยๆแบบนี้มาอยู่ในทีมเหรอ
คือสวยไปอ่ะ ผมกลัวว่า
สวยไป
ผมกลัวว่าคบแล้วจะทำให้ผิดหวัง
โอ้ โน้ตธวัชคะ
ครับผม
ตาคุณแล้วค่ะ คุณหันมาคนแรกแรงปรารถนาคุณแรงมาก
ครับ การสร้างทีมที่ดีเหมือนบ้านครับ เพราะฉะนั้น บ้านจะต้องมีเสาหลักที่แข็งแรง
คุณโน้ตคะคุณกำลังมองหาผีบ้านผีเรือนอยู่ใช่ไหมคะ
พี่เฟิร์น เดี๋ยว
คุณเป็นกระเทยที่มือหยาบกร้านมาก
เดี๋ยวอย่ากัดน้องแรง
มีอะไรจะพูดมีอะไรจะพูด
แซ่บ
เอาแค่นี้เอง แล้วจมูกไปทาทำไมจะไปทาให้มันดำๆทำไมอ่ะเพื่อ
มันคือความสวยที่พวกพี่สองคนไม่เข้าใจ
เฟิร์นนิชา ตอนเนี้ย พี่อยากให้ไอ้ตัวกระทืบกระทืบกระทืบมาแล้วครับ
ถึงเวลาที่คุณจะต้องเลือกแล้วค่ะ ทีมไหนดี
ถ้าถ้าไปอยู่ที่บ้านนะ อยู่หน้าบ้านตลอดยาว
เออ
หนูเลือก
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่โน้ตค่ะ
ทีม เชิญค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณโน้ต
อ๋อย
โอเค เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อะไรพี่
มือก้านจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ
ชอบใจ
แต่ละคนเริ่มมีสมาชิกในทีมแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
ต่อเลยดีกว่าเนาะ
ต่อกันเลยไปเริ่มค่ะ
สาวคนต่อไปค่ะทิชา
คนนี้ก็ยังชอบเต้นอยู่นะคะ วันนี้สาวขาแดนซ์เรามาเยอะเลยนะคะ
เขาเป็นใคร
แต่คนนี้เขาจะเน้นแบบ sexy นิดหนึ่งนะคะ กับคุณกุ๊กกุ๋ย โอ้
สวัสดีค่ะ ชื่อกุ๊กกุ๋ยนะคะ ตาโตผมยาว ผิวขาวขาเรียวสวย ค่ะ ปัจจุบันนะคะเป็นพริตตี้และเป็นพริตตี้แดนซ์ค่ะ กุ๊กกุ๋ยชอบเต้นค่ะ เพราะว่าชอบแสดงออกทางลีลาและท่าทาง ต้องบอกว่า ค่ะ แค่เห็นข้างหลังพี่ๆแล้วอะกุ๊กกุ๋ยหัวใจก็เต้นตุ๊บตุ๊บแล้วล่ะค่ะ
ของกูอยากฟังเสียง
Music
Cause I just wanna look good for you, good for you. Uh-oh. I just wanna look good for you, good for you. Uh-oh. Let me show you how proud I am to be yours. Leave this S M S on my phone. Still look good for you, good for you. Uh-oh.
มาไหม
โอ้ย มาจนได้
หมดเวลาพอดี
โอ้โห
โอ้ยลุ้นมากตัวเดียวกุ๊กกุ๋ยชื่อ
ไม่ธรรมดาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อกุ๊กกุ๋ยค่ะ
กุ๊กกุ๋ยเหรอคะ กุ๊กกุ๋ยนี่คือทำไมถึงเป็นชื่อนี้อ่ะ
คือเป็นภาษาเหนือค่ะที่บ้านกุ๊กกุ๋ยแปลว่าเด็กแก้มยุ้ยน่ารัก
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณทำอะไรกันคะ
กุ๊กกุ๋ยอะไร
เอาตรงๆนะหนู
เออ
หนู หนูเลือกใครก็ได้แพ็คคู่
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว แพ็คคู่ฝั่งนั้นอ่ะก็ธรรมดาทำไมไม่ลองแพ็คคู่ฝั่งนู้นล่ะคะ
เอ อ รีบกลับมาเลย
อ่ะคุณกุ๊กกุ๋ย
ค่ะ
ค่ะ
หันมาถึงสี่คนเลย
ขอบคุณค่ะ
สวยจริงๆนะ
สวย
ค่ะ
เต้นก็ sexy ด้วย
มากเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้คุณโน้ตกับคุณแท็กเมื่อกี้คุณไม่ได้เห็นลีลาการเต้นใช่ไหม
อีกรอบหนึ่งไหมคะ
อะไร
อ่ะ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  ดนตรีดนตรีดนตรี
Cause I just wanna look good for you, good for you. I just wanna look good for you, good for you. Uh-huh. Let me show you how proud I am to be yours. Leave this S M S on my phone. Still look good for you, good for you. Uh-huh.
เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้เหมือนไฟดับ
เหมือนคล้ายๆเพลงวูฟลงมาเลย
เอออยากเต้นด้วยเหงาเหงายืนเหงา อ่ะคุณสวยเลือกได้แต่อย่าเพิ่งเลือกนะให้เขาพูดก่อนว่าเขามีดียังไง
นะคะโอเคมาเริ่มที่คุณอองตวนก่อนเลย
ครับผมเสียงก็น่ารักแถมเมื่อกี้คำแรกที่ได้ยินที่ต้องหันเนี่ย sexy sexy ผมว่าน่าจะเข้ากับผมถ้าไม่เชื่อ
เออ
มาอยู่กับผมเถอะ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อเดี๋ยวไปเคลียร์กันหลังเวที
ดี
โอ้โห
นี่อยากรู้ว่าน้องชายจะสู้ไหม
ลีโอ
อยากรู้ว่าน้องชายจะสู้ไหมอ่ะ
พี่ไม่เชื่อ
พี่ก็ไม่เชื่อ
มีแต่กระดูกเนี่ย
กระดูก
มีแต่กระดูกอ่ะนม
เอาหัวนม เอาละสบายแล้วพี่โชว์ซิกแพคน้องโชว์หัวนม
บอกแล้วว่างานดี
แต่ซิกแพคตัวพ่อของเวทีนี้เขามาขอเสียงปรบมือให้คุณภรัณยูค่ะ
ปรบมือค่ะ
พี่ว่าตรงนั้นไม่น่าใช่ส่วนของซิกแพค
ภรัณยูซิกแพคเอาแต่ไส้อั่วไม่เอา
คือโอเค
จะโชว์ของดีจังหวัดเชียงใหม่ตลอดเลย อะไรจะอะไร
คือพี่มีสองคน
มีข้อมีข้อ
พี่มีพี่มีสองคนแล้ว
มีสองคนในทีม
ถ้าน้องจะเลือกพี่พี่ก็ได้แต่ว่าถ้าน้องจะเลือกอีกสามคนพี่ก็ไม่ว่า
แปลว่าไม่ได้อยากได้เท่าที่ควร
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ทำเป็นใจดี
ถ้าพูดแบบนี้ถ้าพูดแบบนี้นะ
ไม่แต่ที่ที่จริงอ่ะต้องเลือกเลือกสามคนแต่ว่าถ้าเกิดเลือกได้แค่คนเดียวคือจะเลือกพี่นี่แหละ
อ้าวงงงงเนี่ย
อ๋อทีมเขาเนี่ยมันมีสามคนนะแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วถ้าเลือกคนสุดท้ายอ่ะจะเลือกคุณนี่แหละอันนี้คือลีโอใช่ไหม
ตั้งใจไหมเนี่ย
ตั้งใจ ตั้งใจ
ตั้งใจอีกแล้วอ่ะ
มันไม่ใช่ตั้งใจไม่ตั้งใจมันคือฟังไม่ออก แต่ถามว่าตั้งใจไหมลีโอพี่ตั้งใจ คุณโน้ตธวัฒน์ค่ะมาถึงคุณแล้วค่ะผู้หญิงคนนี้จะไปอยู่ในทีมคุณหรือไม่
คือไม่รู้ว่าเห็นน้องที่ครบเครื่องมากครับหน้าสวยหุ่นดี เสียงน่ารักเต้นเต้นงอแงแต่น่ารักดีเหมือนกัน
งอแง งอแง
คือดูงอแงดูงอแงไม่ได้มีความแข็งแรงอะไรเลย
แต่ว่า
อืมแน่น
แน่น เอาล่ะสี่คนนี้ทีมโน้ตทีมแท็กทีมลีโอหรือทีมอองตวนดีคะ
และคุณโน้ตค่ะ
ทีมโน้ต เชิญค่ะ เอามารับสิมารับสิ
ไปส่งหน่อย
อยู่ทีมเดียวกันแล้วดีใจจังเลย
เอาไปส่งหน่อยไปส่งหน่อยไปส่งหน่อยโอ้ย
โอ้ตายแล้ว คุณแท็ก
ไปดูกันต่อไหมหรือว่าจะพักเบรกกันก่อน
ไปต่อสักอีกหนึ่งคนละกัน
ต่อสักอีกหนึ่งคนดีกว่าเริ่มค่ะ
คนต่อไปของเรานะคะเป็นสาวหมวยตัวเล็กแต่เสียงทรงพลังมากๆเลยนะคะพบกับคุณหลินค่ะ
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อหลินนะคะ หลินเป็นสาวหน้าหมวย ตัวเล็ก รักครอบครัวค่ะ แล้วก็มองโลกในแง่ดีนะคะ ซึ่งเหมือนกับมู่หลานเลย ที่มีความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวแล้วก็กล้าหาญ สร้างความประทับใจให้กับใครหลาย ๆ คนนะคะ แล้ววันนี้หลินเองก็อยากจะสร้างความประทับใจให้กับพี่ ๆ เช่นกันค่ะ Who is that girl I see staring straight back at me? When will my reflection show who I am inside?
หมดเวลา
สุดยอดเสียงเพราะมากๆเลย
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
เชิญเลยค่ะ
ชอบการ์ตูนเรื่องนี้อยู่แล้วหรือเปล่า
ชอบค่ะ
เป็นคนชอบร้องเพลงใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
เสียงอ่ะแต่วันนี้ไม่ใช่คุณโน้ตไม่ใช่คุณแท็กที่หันมาให้คุณกลับกลายเป็นดีกว่านั้นอีกนะ
นั่นน่ะสิ
งานดีงานดีเลยอ่ะเดี๋ยวให้เอาลีโอก่อนไหม
ลีโอบ้าง
เออลีโอ
พี่น้องต้องแย่งกันเองเลยนะคะ
ลีโอหันมาก่อนเนาะ
ใช่
พิชาจัดไป
ลีโอคุณมีดีอะไรให้เขาเลือกคุณคะ
ก็อย่างที่บอกก็เหมือนเดิมอะผมไม่มีหรอก แต่ว่าเห็นพี่ <laughs> ร้องเพลงเพราะมาก แล้วเป็นผมเป็นคนที่ว่าอารมณ์ร้อนมาก แล้วคิดว่าพี่ร้องเพลงให้ผมฟังทุกวันก็จะทำให้ผมรู้สึกดี
อันนี้ดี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 
เลิศเลิศ
อันนี้ดีอันนี้ดี
โอเคอองตวนจัดมา
ครับผมก็เหมือนกันนะที่หันก็เพราะว่าเสียงดีนะครับผมเป็นคนที่ชอบฟังเพลง แต่เผอิญว่าร้องเพลงไม่เป็น แต่ก็รู้สึกว่าการที่คุณร้องเพลงได้เนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่าอินกับเพลงได้โดยที่ตัวเราเองไม่ต้องร้อง แต่ก็ฟังเพลินๆไปเรื่อยๆได้
เดี๋ยวสอนให้ค่ะ เดี๋ยวสอน
สอนร้องเพลงให้
มีหลักการนะ
เอาล่ะ โชคเป็นของคุณแล้วค่ะ พี่น้องคู่นี้หันมาหาคุณทั้งคู่ ใครดีคะลีโอหรืออองตวน
อองตวนค่ะ
ทีมอองตวนเชิญค่ะ
เชิญค่ะ
โอ้โห
ก็ดูเหมาะกันนะ
ลีโอแบบอย่างนี้เลยอ่ะ เสียใจอ่ะ
Sorry
ว้าว
Thank you ขอบคุณค่ะ
เหมือนแบบว่าพี่น้องแย่งของเล่นกันแล้วแม่บอกแฮะให้พี่เขาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เห็นเหรอว่าเราชอบเขามากฮะ
อ่ะให้พี่น้อง
ทะเลาะกันเองแล้วคุณ
โอ้โห
พี่ชาก่อนที่เขาจะต่อยกันมาพักเบรกก่อนนะ
พักก่อนพักก่อน
อ่ะเรามาพักเบรกโฆษณาก่อนดีกว่าก่อนที่ลีโอเนี่ยเขาจะไปชกพี่ชายเขา
นะอย่าเพิ่งทะเลาะกันเองนะคะ
อ่ะพักกันสักครู่กับรายการ The Choice Thailand เลือกได้ให้เดทค่ะ